สองบ้านหลังใหม่ โบวี่อัฐมา สวยมากรวมตกแต่งเกือบ ห้าสิบ ล้านบาท เพิ่งจะเปิดบ้านหลังใหม่ให้รายการตีท้ายครัวเข้าไปชม สำหรับสาวเซ็กซี่อย่างโบวี่อัฐมาหลังจากใช้เวลาสร้างบ้านหลังงามหลังนี้นานถึงเกือบ หก ปี ซึ่งโบวี่ดูแลรายละเอียดเองทุกอย่างในบ้าน เพื่อให้ได้บ้านในฝันแบบที่สไตล์ที่ต้องการ ที่มีการผสมทั้งมินิมอลวินเทจและเมดิเตอร์เรเนียน ซึ่งบ้านสีขาวหลังนี้รวมราคาตกแต่งแล้วก็มีมูลค่าเกือบ ห้าสิบ ล้านบาท เรียกว่าสวยครบจริงๆ เพราะมีห้องนอน ห้าถึงหก ห้องนอนและห้องน้ำถึง เจ็ด ห้อง โดยเฉพาะมุมสระว่ายน้ำที่สวยมากๆ อย่างกับรีสอร์ทบ้านสวยสีขาวสะอาดตาทุกมุม ซึ่งบ้านหลังนี้โบวี่บอกว่าไม่ใช่เรือนหออย่างที่หลายคนเข้าใจ แต่ตั้งใจสร้างให้ครอบครัวและตอนที่ซื้อก็ยังโสดอกหักอยู่เลย และหนึ่งในห้องสีขาวที่โบวี่บอกไว้ว่า คอนเซปต์ห้องนี้คือ white room ซึ่งสีขาวเป็นสีที่คนไม่ค่อยกล้าทำ เพราะดูแลยากจุดที่ยากที่สุดคือการทำพื้นให้เป็นสีขาวแบบไม่มีรอยต่อ ไม่ใช้กระเบื้อง เดี๋ยวไว้ค่อยมาเล่าให้ฟังในรายละเอียด at b a a n b o w i e ซึ่งตอนนี้โบวี่ก็ยังไม่ได้เข้าอยู่ และอาจจะขายก่อนเพราะคุณแม่ของโบวี่อยากอยู่ที่เดิมมากกว่า เพราะอยู่ใกล้ญาติญาติเลยอยากให้ขายหลังนี้และไปสร้างใหม่ที่ซอยเดิม ซึ่งหลายคนที่ได้ดูแล้วก็น่าจะเสียดายแทนโบวี่เพราะบ้านหลังนี้สวยทุกมุมจริงๆลองไปดูส่องดูรูปบ้านหลังใหม่ของโบวี่กันเลยจ้าว่าจะสวยแค่ไหน
นี่นะคะ คือบ้านใหม่ของโบ สร้างมาเป็นปีที่สี่ จริงๆมันไม่ได้มีอะไรเยอะแยะเลยแค่ยุ่ง ยุ่งแล้วก็ทำงานหาเงินไปสร้างไปนะคะ นี่เป็นเอ่อประตูทางเข้าบ้านค่ะ ซึ่งปิดไว้ว่าห้ามผ่านที่เขียนเองเลยนะ เพราะว่าอุ้ยอะไรล่ะเริ่มหลุดแล้วช่วงแรกๆแบบไม่ได้ติดแล้วมันแบบว่า คน เดินไปเดินมากระแทกประตูแรง เดี๋ยวมันจะพังก่อนที่จะได้เข้าอยู่นะคะ แป๊บนึงนะ แวะซ่อมก่อน นี่แบบมาบ้านต้องพกเนี่ยเทปกาวหนังไก่นี่นั่นนู่นมา พกมาเองเผื่อแบบมีอะไรแปะมีอะไรซ่อมที ไอ้ เอ้ย มันต้องแปะไว้อะ ถ้าไม่งั้นแบบประตูมันก็พัง คือนี่ให้ลูกน้องมาแปะเองเลยแหละเราจะไปเดินเข้าข้างบ้านกันนะคะ อันนี้คือข้างบ้านนะคะ กล้องมันอาจจะช้าๆหน่อยเพราะว่าคุณพ่อเป็นคนถ่าย ป้าระวังตกหลุม นี่เป็นต้นมะม่วงนะคะที่เอาลงไว้ก่อน ไปเนี่ย นี่คือไม้เลื้อย ที่เราปลูกไว้ แต่เราต้องไปดัดให้มัน เฮ้ยมันโตแล้วว่ะ เราต้องไปดัดให้มันขึ้นเองอ่ะ ตอนนี้เดี๋ยวค่อยดัดละกันพาดูข้างในก่อนเปิดได้ไหมเนี่ย การเปิดได้เอาเข้าฝั่งนี้ ด้านข้างบ้าน เข้าตรงนี้ อุ้ยไม้เลื้อยโตแล้วอ่ะ ตรงนี้คือสระว่ายน้ำนะคะเดี๋ยวใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวช่างเขาใกล้มาทำละเดี๋ยววันนี้นัดเจอสร้างช่างสระว่ายน้ำอ่าโอเค นี่คือบ้านเรา ประตูทางเข้าบ้านคือตรงนี้เมื่อกี้นี้นะคะเรามาใช้ประตูนี้แทน โอเคนี่ก็คือ นี่แหละ บ้านโบ เราจะแพนไปรอบๆให้ดู นี่ส่วนข้างๆนะ โซนนี้ก็จะเป็นเนี่ยเดี๋ยวเป็นโต๊ะกินข้าว ด้านหลังก็เป็นแพนทรีนะคะ ข้างๆมีห้องหนึ่ง ตรงนี้โบเรียกว่า ห้องขาว เพราะว่าขาวหมดเลย พื้นยังขาวเลย นี่คือพื้นทำเสร็จแล้วนะ <laughs> ใช้แบบปูนซีเมนต์ขาวฉาบขัดมัน แต่ว่าตอนนี้มันแบบมันรกเลอะเทอะเพราะว่า มัน มันไม่ได้ไปทำความสะอาด <laughs> ซึ่งห้องขาวก็จะเป็นห้องที่มองออกไปแล้วเห็นสระว่ายน้ำเลย มีค่ะสระว่ายน้ำ ว่ายได้จริงอันนี้ เพราะว่าโบชอบว่ายน้ำ เป็นกิจกรรมที่โบ เป็นการออกกำลังกายที่โบชอบมากที่สุด ด้านบนที่เห็นตรงนั้นคือห้องนอนโบเอง <laughs> เฮ้ย ไม้เลื้อยแบบมันเลื้อยขึ้นมาแล้วตื่นเต้นจังเลยอ่ะ อินทนินสร้อยอินทนิน ก็ จากมุมนี้ก็เห็นสระว่ายน้ำเช่นกัน เฮ้ยแต่แดดส่องมาก ตอนแรกนึกว่ามุมนี้มันเป็น double volume อะ ตอนแรกตั้งใจว่าจะไม่ติดม่านเพราะเปลือง แต่มันเป็นทิศตะวันออกแดดมันส่องช่วงเช้าอะเนาะ ก็อาจจะต้องติดนิดนึง <laughs> ออกมาตรงนี้ก็ คือ อันนี้เป็นที่นั่งริมสระว่ายน้ำค่ะ ยังทำไม่เสร็จ แล้วก็จะเป็นห้องนอนอีกสองห้อง ตรงนี้ ไปแล้วเดี๋ยวไปคุยกับช่างก่อน เดี๋ยวไว้มาอัปเดตใหม่